It's a revolution, and we make it out to die. It's a revolution.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่วงที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษา แล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive Think Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูดวงความรักของเพื่อนๆชาวราศีธนู ประจำเดือนกรกฎาคม 2021 ค่ะ เรามาไฟล์เจ้ากันดีกว่าว่าพลังงานความรักของทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะคะ โดยเราจะเริ่มจากคนโสดและ skip ข้ามไปยังคนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนค่ะ But before we get started นะคะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading ดังนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันการขอคำปรึกษานะคะ การโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ และเงินที่ได้ตรงส่วนนี้เนี่ยนำไปทำบุญด้วยนะคะ เพราะงั้นเนี่ยถ้าอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักอยากพัฒนาตัวเองให้มากขึ้น หรืออยากมีชีวิตรักในแบบที่ต้องการ มาเปลี่ยนความฝันของคุณให้เป็นจริงกับควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ So if you are ready นะคะ we will start from the first section ก็คือคนโสดก่อนค่ะ ว่าพลังงานของคนโสดเป็นยังไงกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีธนูนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ คนโสดคะบอกเลยว่าในเดือนนี้เนี่ยความรักของคุณเป็นจังหวะแล้วที่มันปังปุริเย่แล้วก็ทำให้คุณยิ้มได้ค่ะควีนจะบอกว่าคุณได้ Six of Cups นะคะ The Sun แล้วก็ The Empress ค่ะ ต้องบอกเลยว่าดวงเปิดแล้วค่ะ ในช่วงนี้เนี่ยมีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับเนื้อคู่ ได้เจอกับคนที่ใช่ ได้เจอกับคนที่สามารถสานสัมพันธ์ จริงจังระยะยาวคู่แท้ที่ไม่ใช่แค่แบบว่าเจอกันแค่ชาติภพเดียวนะคะ คุณจะได้เจอกับคู่ที่ เคยรักกันมาหลายภพหลายชาตินะคะ แล้วก็ได้มาเจอกันในชาตินี้ภพนี้นะคะ มีโอกาสที่จะวนกลับมาค่ะ คนที่เป็น past life ของคุณนะคะ นอกจากนี้ค่ะ นอกจากที่จะได้เจอกับเนื้อคู่ soulmate แบบ high level แล้วเนี่ย คุณยังมีโอกาสที่จะเจอกับ twin flame ของคุณด้วยนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าคุณได้เจอกับ twin flame ของคุณในเดือนนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคุณเลยว่าคุณจะเลือกไปในเส้นทางของ Twin Flame ไหม แต่ต้อง make sure ก่อนว่าคุณ ready คุณพร้อมสำหรับเส้นทางของ Twin Flame อย่างแท้จริงนะคะ เพราะว่ามันเป็นเส้นทางที่กล้าพูดได้เลยว่ามันไม่ใช่เส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะ แต่เราก็ สามารถเอาหนามกุหลาบนั้นออกไปได้นะคะ เพื่อที่จะได้เดินอย่างสวยงามค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ในเดือนนี้นะคะ ขอให้เปิดโอกาสให้กับตัวเองเนี่ยได้ลองพบปะพูดคุยกับคนใหม่ๆที่เข้ามา หรือว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงเดียวกับคุณก็ได้ถ้าหากว่าคุณต้องการนะคะ มันมีหนึ่งในนั้นน่ะที่เป็นเนื้อคู่ของคุณค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่เข้ามาในรูปแบบพี่น้อง หรือว่าเขาอาจจะเป็นแบบ เป็นพี่น้องกับคุณมาก่อน <laughs> เป็นพี่น้องในที่นี้คือหมายถึงว่าคุยกันแบบพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้น เลื่อนความสัมพันธ์ขยับให้มัน shine bright like a diamond ให้มันสดใสขึ้นกว่านี้นะคะ ต้องบอกแบบนี้ว่าคุณเป็นคนที่น่ารักมีเสน่ห์แล้วก็ใครๆต่างก็รู้สึกดีกับคุณ แล้วก็อยากที่จะใกล้ชิดกับคุณ อยากที่จะเข้าหาคุณนะคะ คุณเป็นพลังงานบวกให้กับใครหลาย ๆ คนนะคะ เวลาคุยกับคุณเนี่ย จะบอกว่า คนเหล่านั้นนะคะเขารู้สึก happy แล้วก็ enjoy ไปกับการที่ได้ spend time ด้วยกับคุณมาก ๆ เลยนะคะ เขารู้สึกว่าคุณคือแสงสว่างคือความสดใส คือคนที่ทำให้เขากลับมา lively ได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ และความ lively ความ shine bright like a diamond ความเฉิดฉายของคุณเนี่ย มันส่องสว่างและมันสร้างพลังงานบวกให้กับคนรอบข้างของคุณด้วยนะคะ ในสายตาของคนรอบข้าง หรือคนที่เขาแอบชอบคุณ หรือว่าคนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตเนี่ย เขามองว่าคุณนะคะดูดี perfect เหมาะสำหรับการเป็นแม่หรือว่าเป็นพ่อของลูกมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ มีน้ำใจนะคะ เป็นคนที่อ่อนโยน อ่อนหวาน แต่ไม่อ่อนแอ แล้วก็เป็นคนที่เข้มแข็งมากๆคนหนึ่งเลยค่ะ หลักๆนะคะ ในเดือนนี้ถือว่าเป็น energy ที่ดีที่มันเปล่งประกายและ you deserve it แล้วอะถ้าหากว่าคุณโสดมานานค่ะ ในเดือนนี้มีเกณฑ์สละโสดนะคะ มีเกณฑ์จะได้เจอคนที่เป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกในอนาคต เป็นคนที่ทำให้คุณเนี่ยสดใสมากขึ้นนะคะ ชีวิตรักของคุณจะไม่เหี่ยวเฉาอีกต่อไปค่ะ และนอกจากนี้นะคะควีนยังรู้สึกว่าคุณควรจะอนุญาตให้ตัวเองนะคะได้พาตัวเองออกไป เบ่งบานออกไปท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าออกไปเดินตากแดดบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ไปรับ energy ดีๆ จากแสงแดดรวมไปถึง พาตัวเองออกไปข้างนอกค่ะ เพราะว่าคุณมีโอกาสจะได้เจอกับคนคนนี้คนที่ควีนพูดถึงนะคะจากการไปเที่ยวแบบ outdoor นะคะควีนเข้าใจสถานการณ์ว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดจะออกไปไหนได้ ถ้าออกไปไหนไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เล่นแอปพลิเคชันก็ได้ หรือว่าจะเล่นโลกออนไลน์ก็ได้ เผื่อว่าจะได้เจอคนเหล่านี้นะคะ เพราะว่านี่คือจังหวะของคุณแล้วอะที่คุณจะได้เจอกับคนที่เป็นเนื้อคู่ แล้วคนเรามีเนื้อคู่เป็นร้อยเป็นพันคนเลยนะ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าคุณพลาดตรงช่วงเนี้ยคุณก็ไม่รู้ว่าช่วงไหนที่คุณจะได้เจออีก แต่ในช่วงเนี้ยมันคือโอกาสแล้ว เดี๋ยวมันก็คงจะมีช่องทางที่ทำให้คุณได้เจอกับเนื้อคู่หรือเนื้อคู่เข้ามาเองนะคะ เพราะงั้นเนี่ยสร้างโอกาสให้กับตัวเอง เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ ลองพูดคุยพบปะกับคนใหม่ ๆ ดูนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดโอกาสตรงนี้ เพราะมันเป็นดวงที่ดีมากที่จะได้เจอกับคนที่ใช่ เพียงแต่ว่าคนที่ใช่อ่ะ เวลาควีนทายใครว่าเฮ้ยจะได้เจอคนที่ใช่ คุณนั่งอยู่เฉยๆอยู่ในบ้านล็อกประตู คุณไม่ออกไปไหน คุณไม่เล่นแอป คุณไม่เล่นเกม คุณอยู่คนเดียว เนื้อคู่มันเข้ามาหาคุณไม่ได้นะคะ ต่อให้เป็นเนื้อคู่ก็ตาม เพราะงั้นนะคะ เวลาควีนบอกว่าคุณจะได้เจอเนื้อคู่ นั่นหมายถึงคุณจะได้เจอเนื้อคู่จริง ๆ แต่คุณต้องอนุญาตให้ตัวเอง เปิดโอกาสให้กับตัวเองค่ะ ได้เข้าไปพบปะพูดคุยหรือว่า At least ออกนอกบ้านสักหน่อย ถ้ามันออกไม่ได้เพราะกลัวโควิด ก็เล่นแอปพลิเคชัน หรือว่าเล่นเกมหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้มี community มากยิ่งขึ้น ไม่ใช่นั่งอยู่เฉยๆล็อกประตูไม่เล่นอะไรเลยนึกออกปะไม่งั้นอ่ะมันก็ไม่เจอเนื้อคู่เรา มันก็ผ่าน phase ตรงนั้นไปแล้วก็ไม่รู้อีกทีว่าจะมาเมื่อไหร่อีกนะคะ แต่ตอนนี้เป็น phase ของคุณแล้วนะจ๊ะ เพราะงั้นเนี่ยควีนไม่อยากให้พลาดนะคะ เพราะว่าเนื้อคู่ อาจจะอยู่แค่ข้างบ้านก็ได้ค่ะ ทีนี้ก่อนจากกันนะคะ เรามาดูไพ่โลกสวยดีกว่าว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกนะคะ และก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกค่ะและถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะหลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ สำหรับพลังงานไพ่โลกสวยที่ได้รับค่ะ ก็คือ past life relationship ค่ะ You have known each other before นะคะ สิ่งนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะ เป็นสิ่งที่ตอกย้ำและเน้นย้ำให้ควีนรู้เลยว่าในเดือนนี้เนี่ยคุณจะต้องได้เจอกับคนในโชคชะตาของคุณ คนที่เป็น past life ของคุณค่ะ มันมีความเป็นไปได้สูง possibility ว่าเขาจะเป็น twin flame ของคุณ หรือเขาอาจจะเป็นแค่ soulmate ก็ได้ หรืออาจจะเป็นทั้งคู่เลยก็ได้ แต่ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามค่ะ นี่คือโอกาสแล้ว และควีนอยากให้คุณคว้ามันไว้ค่ะ พาตัวเองไปสดใส ไป shine ไปอะไรก็ได้มันไปเล่นแอป ไปพูดคุย ไปทำอะไรก็ตามที่เปิดโอกาสให้คุณได้มี community ได้รู้จักเพื่อนใหม่ คนใหม่ๆนะคะ และคุณจะได้พบว่าหนึ่งในนั้นนะคะ หรืออาจจะไม่ใช่แค่หนึ่งในนั้น อาจจะมี 2 ในนั้น 3 ในนั้น 10 ในนั้นเนี่ยเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ คนเรามีเนื้อคู่ตั้งหลายคน และตอนนี้คือจังหวะแล้วไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะคะ คนคนนี้จะเป็นคนที่มีอดีตชาติกับคุณมา และมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึก peaceful รู้สึกสบายใจ และในทำนองเดียวกันคุณจะรู้สึกราวกับว่าเคยรู้จักกับเขามาตั้งนานนะคะนะ สำหรับอาหารที่เพื่อนๆชาวราศีธนูควรทานและงดทานในเดือนนี้นะคะ เริ่มต้นจากอาหารที่คุณควรงดทานก่อนจะเป็นไอศครีมแท่งนะคะ งดทานก่อนไม่เสริมดวงในเดือนนี้นะ แต่สิ่งที่เสริมดวงคุณค่ะจะเป็นวิปครีมนะคะ จะทำให้ดวงของคุณปังปุริเย่มากขึ้นในช่วงนี้ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ และขอฝากสุดท้ายนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจค่ะงานเขียนของควีนนะคะพระเอกข้างรักตักมากจริงๆ สู้คนของคุณได้หรือเปล่า อาจจะสู้ได้ก็ได้นะลองไปดูกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you all in the next clip video. Bye. สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีธนูคนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณพลังงานของเขา แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เริ่มต้นจากพลังงานของคุณก็คือ Six of Wands นะคะที่ได้รับค่ะ ความรู้สึกของคุณในตอนนี้ค่ะควีนรู้สึกว่า คุณชัดเจนแล้วแหละว่าต้องเป็นคนนี้ต้องใช่คนนี้และคนนี้คือคนที่ฉันอยากจะแต่งงาน อยากจะเป็นแฟนก็ว่ากันไปนะคะ ถ้าเป็นแฟนกันอยู่ในตอนนี้ก็โอเค คนนี้แหละเป็นคนที่ฉันจะ settle down ด้วย แต่ถ้าว่าเป็นคนคุยหรือว่าแอบชอบกัน คุณก็รู้สึกว่าเขาน่าจะชอบคุณเหมือนกัน น่าจะอยู่ใน same page เดียวกันนะ และคุณก็มีความรู้สึกว่าฉันต้องการที่จะพยายามเอาชนะใจเขานะคะ ให้ไปอยู่ในหัวใจของเขาแค่คนเดียว ให้เขามีคุณแค่คนเดียวนั่นคือความต้องการของคุณนะคะ ลึกๆแล้วคุณคาดหวังแบบนี้นะ คุณคาดหวังว่าคุณจะยืนหนึ่งในหัวใจของเขานะคะ แม้ว่าในตอนนี้เนี่ยคุณจะยืนหนึ่งหรือไม่ยืนหนึ่งก็ตาม เดี๋ยวเราต้องไปดูว่าตอนนี้คุณยืนหนึ่งในหัวใจเขาไหมแต่ที่แน่ๆค่ะ คุณต้องการที่จะยืนหนึ่งในหัวใจของเขา และต้องการที่จะชนะใจเขาต้องการที่จะให้เขาเองอะค่ะ ก็รู้สึกเช่นเดียวกันกับคุณและลึกๆนะคะ เซนส์บางอย่างเนี่ยบอกกับคุณว่า oh my god เขาเองก็น่าจะรู้สึกเหมือนกันนะคะ น่าจะอยู่ใน same page เดียวกัน และเราสองคนเนี่ยน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีกล่าวคือต้องได้เป็นแฟนแน่นอน บางคนในที่นี้ควีนชอบค่ะ energy ความมั่นของคุณว่ายังไงผู้ชายคนนี้ต้องเป็นของคุณ คุณดูมั่นตรงจุดนี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณมั่นใจตรงเรื่องนี้ยินดีด้วยนะคะ ถือว่าเป็น energy ที่ดีและอยากให้คุณมั่นใจแบบนี้ค่ะ เพราะว่าสักวันหนึ่งค่ะ สิ่งที่เราคาดหวังไว้มันจะเป็นจริงนะคะ อาจจะเป็นเดือนนี้หรืออาจจะเป็นเดือนถัดๆไปก็ได้ แต่รู้ไว้เลยว่าถ้าหากว่าคุณต้องการคนนี้ และถ้าเขาคู่ควรกับคุณนะ คุณก็จะได้รับคนนี้ด้วยเช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดู energy ของคนของคุณนะคะ ก็คือ The Star ค่ะ คนของคุณนะคะ คิดบวกเกี่ยวกับคุณ รู้สึกดีเกี่ยวกับคุณนะคะ แล้วก็รู้สึกรักคุณ เขารู้สึกรักคุณควีนใช้คำว่ารักเลย เพราะควีนสัมผัสถึงความรักตั้งแต่ควีนเปิดไพ่ของชาวราศีธนูแล้ว มันมีความรักอยู่ในนี้ ไม่ว่าเขาจะพูดหรือไม่พูดก็ตาม แต่มันมีความรักซ่อนอยู่ตรงจุดนี้นะคะ มันมีความรักอยู่ค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะบอกชอบกันแล้ว บางคนอาจจะไม่ แต่มันมีความรักอยู่ตรงนี้จริง ๆนะคะเขามองว่าคุณเปรียบเสมือนความหวังของเขา เป็นคนที่ผลักดันให้เขาอยากจะมีทิศทางที่ดีขึ้น เป็นคนที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึก happy เวลาอยู่ใกล้ๆ เวลาเขาอยู่ใกล้ๆคุณเนี่ยเขารู้สึกบวก เขารู้สึกผ่อนคลาย เขารู้สึกสบายใจ แล้วก็รู้สึกมีความหวังกับชีวิตค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาอาจจะมีปัญหามาก่อน หรืออาจจะเจอความรักที่ไม่ดีมาก่อน พอมาเจอคุณเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้เปิดใจในตอนนั้นอย่างทันที แต่ว่าพอได้อยู่ใกล้คุณได้คุยกับคุณได้ใกล้ชิดกันอย่างแท้จริงเนี่ย oh my god ต้องบอกแบบนี้เลยว่าเขารู้สึกแล้วว่าเฮ้ยนี่คือรักแท้ของฉัน <laughs> ควีนใช้คำว่ารักแท้เลยได้ไหมอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ เพราะว่าคุณเข้าไปเปลี่ยนชีวิตของเขาให้ positive มากยิ่งขึ้นค่ะ จริงๆ energy ที่เขามีต่อคุณเนี่ยคือเขาคิดบวกเกี่ยวกับคุณนะคะ และเขาก็หวังว่า คุณเองก็น่าจะชอบเขาเหมือนกัน แต่เขาก็ค่อนข้างแน่ใจส่วนหนึ่งนะคะ มีความมั่นหน้าไม่แพ้กันค่ะว่าคุณเองก็น่าจะชอบเขาเหมือนกัน และเราสองคนเนี่ยจะต้องเป็นไปในทิศทางที่ดีแน่นอนเลยนะคะ เขาเองก็คิดเช่นเดียวกันกับที่คุณเป็นนะ และถามว่าคุณยืนหนึ่งอยู่ในหัวใจของเขาไหม The Star นะคะ ด้วย energy ตรงนี้เนี่ย คุณยังอยู่ในหัวใจของเขายืนหนึ่งไหม ยืนหนึ่งน่าจะยืนหนึ่งแหละนะ เพราะว่าเขารู้สึกดีกับคุณ เพียงแต่ในหัวเขาเหมือนควีนรู้สึกเหมือนมันยังมีบางอย่างที่เขาต้องไปโฟกัสอยู่นะคะ อาจจะเป็นเรื่องความสำเร็จ ความเติบโตทางการงาน หรือว่าสิ่งที่เขาต้องการ achievement นะคะมันอาจจะเป็นสิ่งเหล่านี้ค่ะที่เขาต้องการโฟกัส มันก็เลยอาจจะทำให้เขา หมายถึงโฟกัสที่คุณไม่ค่อยได้ 100%สักเท่าไหร่เพราะเขาต้องไปโฟกัสสิ่งอื่นๆด้วยนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตที่เขาต้องจัดการ แต่คุณเองก็อยู่ในหัวใจของเขานะคะ ก็คงยืนหนึ่งนั่นแหละที่อยู่ในหัวใจของเขาอะนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ว่าเป็นยังไงคะ Two of Cups นะคะ ความสัมพันธ์ดีๆนะ Energy ในเดือนนี้ค่ะ มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้น ความสัมพันธ์นะคะ เลื่อนตำแหน่งค่ะ ขยับจากแอบชอบเป็นแบบคนคุย ขยับจากคนคุยไปเป็นแฟน ขยับจากแฟนไปเป็นแฟนชุบแป้งทอดนะคะ ขยับจากแฟนชุบแป้งทอดไปเป็นแบบคู่มั่นหมายอะไรอย่างเงี้ย คือมันดูมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ เลื่อนตำแหน่งที่เป็นตรงนี้และอะไรที่มันไม่ชัดเจนมันจะชัดเจนในเดือนนี้นะคะ แม้ปากอาจจะไม่ได้บอกว่าเราเป็นแฟนกัน แต่ว่าความรู้สึกทางใจเนี่ยมันจะรู้เลยว่าเฮ้ยเราสองคนรักกันเราสองคนกิ๊กกันนะ energy สีเขียวเนี่ยเป็น energy ที่ควีนรู้สึกดีมาก เพราะมันคือความรักนะคะ และพร้อมที่จะจับมือร่วมกันนะคะ พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปค่ะ มันเหมือนเขาชัดเจนกับตัวเองแล้วในระดับหนึ่งว่าเขาต้องการที่จะเลือกคุณ และเขาก็หวังว่าคุณเองก็จะเลือกเขาด้วยเช่นกัน เพราะงั้นในเดือนนี้นะคะควีนรู้สึกอย่างแรงกล้ามากๆเลยว่าน่าจะได้สานสัมพันธ์แหละ ต้องได้สานสัมพันธ์และต้องมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ มีการพูดคุยกัน มีการ เลื่อนขั้นนะ เป็นแบบ high level of commitment นะคะ commitment มีโอกาสจะเป็นของคุณในเดือนนี้นะคะ หรืออย่างน้อยถ้ายังไม่ได้เป็นแฟนกันอ่ะ มันก็จะมีการ express our love to each other นะคะ express คือการเปิดเผยความรักของเราสองคนนะคะ ให้กันและกันจะได้รู้กันว่า เอ้ยที่จริงแล้วเนี่ยรู้สึกดีต่อกันมากแค่ไหนนะคะ จะเป็น feeling ประมาณนี้ค่ะ โอ้ยดีงามมากเลยอ่ะ ต้องบอกแบบนี้ว่าต้องได้แล้วนะในเดือนนี้เนี่ย คิดบวกเข้าไว้นะคะ ส่ง energy บวกๆให้กับเขา อย่าไปทำอะไรที่มันลบๆ หรือว่าไปทำอะไรที่มัน negative เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยความสัมพันธ์มันจะแย่ ถ้าสมมติในเดือนนี้เนี่ยยังไม่ได้เป็นแฟนกันก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่รู้ไว้เลยว่า ตัวเขาจะชัดเจนในความรู้สึกที่มีต่อคุณมากยิ่งขึ้นกับตัวเขาเองนะควีนไม่กล้ารับปากว่าเขาจะ express ให้กับคุณรู้ว่าเขารักคุณมากแค่ไหนแบบคลั่งรักมาก แต่ว่าตัวเขาจะตระหนักรู้กับตัวเองว่า how much he loves you นะคะ ทีนี้ก่อนจากกันเดี๋ยวเรามาดูไพ่โลกสวยดีกว่าว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกนะคะ และก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกค่ะและถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะหลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะสำหรับพลังงานไพ่โลกสวยที่ได้รับก็คือ stay optimistic about your love life นะจ๊ะ Oh my god positive thinking and faith will bring you romance นะคะ คิดบวกเข้าไว้ค่ะ การคิดบวกการรู้สึกบวกนะคะ การส่ง energy บวกๆให้กันและกัน และการคิดบวกในเรื่องของความรักศรัทธาและเชื่อมั่นว่าฉันมีความรักที่ดี ฉันต้องได้คนนี้เป็นแฟน ฉันสมหวังในความรัก ฉัน deserve love คุณเชื่อมั่นแบบนี้ไว้นะคะ ความศรัทธาของคุณเนี่ยจะทำให้คุณได้สัมผัสกับความโรแมนติกที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตระหว่างคุณและเขาแน่นอน ฟันธงเลยค่ะว่าคุณและเขาเนี่ยยังไงก็ต้องได้เป็นแฟนกัน หรือถ้าแอบชอบกันก็ต้องได้เป็นแฟนกัน หรือถ้าเป็นแฟนกันอยู่แล้วเนี่ยนี่อาจจะเป็น last longing love ก็ได้นะคะนะ สำหรับอาหารที่เพื่อนๆชาวราศีธนูควรทานและงดทานในเดือนนี้นะคะ เริ่มต้นจากอาหารที่คุณควรงดทานก่อนจะเป็นไอศครีมแท่งนะคะ งดทานก่อนไม่เสริมดวงในเดือนนี้นะ แต่สิ่งที่เสริมดวงคุณค่ะจะเป็นวิปครีมนะคะ จะทำให้ดวงของคุณปังปุริเย่มากขึ้นในช่วงนี้ค่ะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หลังไมค์มาหาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ และขอฝากสุดท้ายนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจค่ะงานเขียนของควีนนะคะพระเอกคลั่งรักตักมากจริงๆ สู้คนของคุณได้หรือเปล่า อาจจะสู้ได้ก็ได้นะลองไปดูกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ See you all in the next clip video. Bye. คลิปนี้จบแล้ว It's done already. But you still watching this? So let's watch this. I recommend you
She's a Mona Lisa.
and don't forget to subscribe me.
Everyone's lining up to see her.
See you in the next video. Take care.
There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her.